ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆมื้อนี้ก็มาอัปเดตเนาะจ้าเนาะบ่ค่อยได้ไลฟ์สดกะตีว่าไลฟ์สดก็แล้วกันเนาะออกมายืนยันตัวตนแทนการไลฟ์สดนะจ๊ะเนาะทักทาย Facebook ทักทายเพื่อนๆ เป็นจังไดเนาะจ้าทางพุ่นเป็นจังไดเนาะเหรียญวิ่งดีบ่ส่วนของแม่กุหลาบบ่เลยจ้ะนิ่งเงียบมิดติ๊ก <laughs> บ่รู้ว่ามันเป็นนำอีหยังเนาะรู้สึกว่าคนโดนแดงหรือว่าติดเหลืองติดแดงกันหลายช่วงนี้เนาะแล้วก็เหรียญบ่ขยับเลยนะจ้ะเหรียญบ่ขยับมาสามวันเต็มๆแล้ว ศูนย์จุดศูนย์อยู่นั่นแหมเออ แต่ว่าก็พยายามเฮ็ดเฮ็ดให้มันครบทุกช่องทางเนาะลงลง story ลงภาพนิ่ง แล้วก็เฮ็ดคลิปสั้นเฮ็ดคลิปยาวเนาะจ้ะเนาะ <laughs> เป็นจั่งใดยังวะ ส่วนของแม่กุหลาบนิ่งมากมากเลยนิ่งมากมากแบบมากแบบบ่ขยับอะแบบ ศูนย์จุดศูนย์ อยู่หลายคลิปเลยอะหลายคลิปช่วงระยะ สามสี่ วันมานี่เด้เออเป็นกำลังใจให้กันและกันเด้อจ้าเด้อเป็นกำลังใจให้นำแหน่ <laughs> บ่ทันได้ได้เหรียญนำเพิ่นไอ้แบบว่าบ่ทันได้เบิกบ่แม่นว่าบ่ทันได้ได้ได้แล้วสร้างรายได้ได้แล้ว แต่ว่ายังบ่ทันได้ได้โบนัสยังบ่ทันได้ได้เรียวได้โปรแกรมสมาชิก ได้ stream แล้วก็ได้ดาวเนาะจ้าเนาะเพื่อนๆที่อยากสนับสนุนก็ไปทางพุ่นได้เลยเด้อจ้าเด้อเป็นกำลังใจให้แหน่อยากบ่ฮู้ว่ามันเป็นหยังอาจสิเป็นที่ระบบช่วงนี้เพราะว่าเป็นกันเยอะมากๆเลยผู้ผู้เคยได้หลายก็ได้น้อย ผู้ได้น้อยอยู่แล้วก็แฮ่งบ่ได้ประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะเป็นกำลังใจให้กันและกันทุกคนเด้อจ้าเด้อนี่ก็ออกมาพูดคุยเฮ็ดคลิปยาวนี่ก็เออมาให้ระบบหรือว่ามาให้ เอ ไอ เพิ่นรู้เนาะว่ายังอยู่ยังยังยังมีตัวตนอยู่ประมาณนี้ ไอ้แทนการไลฟ์สดเนาะจ้ะเนาะขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อเป็นกำลังใจให้ทุกคนจ้า เป็นกำลังใจให้แม่กุหลาบนำในเด้อจ้า ขอบคุณสำหรับการกดคอมเมนต์ กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์เนาะจ้ะเนาะขอบคุณมากค่ะ